วันนี้จะพูดเรื่องคนถังแตก ต่อให้ถูกลอตเตอรี่เขาก็ยังถังแตกอยู่ดี คนประเภทนี้ไม่มีความสามารถพอที่จะหาเงิน เขาจึงไม่รู้จักวิธีใช้เงิน และสร้างผลลัพธ์อะไรดีๆได้ ถ้าพูดถึงลักษณะทางกายภาพของเงิน เงินเป็นเพียงแค่เศษกระดาษ ต่อให้คุณมีเงินเก็บเป็นล้าน พอตายคุณก็เอาไปด้วยไม่ได้ ดังนั้นการเปลี่ยนเศษกระดาษในมือให้กลายเป็นผลลัพธ์ และใช้ให้หมดก่อนตาย คงเป็นการตายที่มีความสุขที่สุด เงินสร้างความอุ่นใจ แต่ไม่สร้างความสุข การอยู่ใช้เงิน สร้างผลลัพธ์จนวันตาย ย่อมได้รับผลตอบแทนมากมาย กว่าการหอบเงินไปสุสาน ถ้างั้นเราควรใช้เงินอย่างไร คำตอบคือ ลงทุนกับตัวเอง เช่น ใช้เงินแล้วมีเงินเพิ่ม ใช้เงินแล้วการงานดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ใช้เงินสร้างความไว้วางใจ ใช้เงินสร้างคอลเลกชัน การลงทุนลักษณะนี้ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้งานใหม่ที่ดี เรียกได้ว่าเป็นวิธีใช้เงินของคนที่ประสบความสำเร็จเลยทีเดียว